ครับมาดูวิทยุเทปพกพานะครับ ตัวนี้ CROWN นะครับ S Z สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เทปใช้งานได้นะครับ กรอได้ปกตินะครับ แล้วก็ตัว เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม รับสัญญาณได้นะครับ เอฟ เอ็ม ชัดนะครับ เอ เอ็ม ก็ค่อนข้างชัดเลยครับ เดี๋ยวเสียบหูฟังอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบหูฟังแล้วก็ ลองบันทึกวิดีโอดูครับ ลองเทปก่อนนะครับ
เคียงรัก ไม่รู้แม้เดือนและวัน มีแต่จันทร์อันสวยเด่น แม้แรมคืนเพ็ญพันไป
ก็เดี๋ยวเรามาดู เอฟ เอ็ม นะครับ
สร้าง energy ให้สดใส ด้วยเพลงสากลสุดฮิต ให้คุณพร้อมลุยงานได้ตลอดทั้งวัน กับดีเจปูเป้
เป็นมิจฉาทิฏฐิไปแล้ว ทำให้จิตมันลดกิเลสไปจนกระทั่งถึงอวิปปิสะ
สนุนโดยบี
เป็นเฮา เออนั่นปลาหยังล่ะติดปลาค่อบ่บ่ปลาดุกฮูเอา
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update
จะเกิดขึ้น
ก็ที่มันไปเป่าเรียกไอ้ใช่ไหมเออแล้วมันก็ไป
ข่าวสารบันเทิงเพื่อความมั่นคงและ
ครับ เดี๋ยวมาฟัง เอ เอ็ม บ้างนะครับ
ชายดำกำลังหัวโพร่งระย่อมโกตงกำลังโง่
แห่งประเทศไทย ตามถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมห
ต้องบำเพ็ญกรณียกิจทุกอย่าง โดยมีเป้าหมายสูงสุดเป็นอย่างเดียวกัน
นาฬิกาเป็นต้นไป
ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้